สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมครูดำธนาวุฒิเกตโร ขอเสนอแม่ไม้มวยไทยที่ใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน
ปล่อยปล่อยปล่อย ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะ
เฮ้ยหยุด
ถ้าการเป็นฮีโร่ของคุณต้องลงเอยเช่นนี้ แม่ไม้มวยไทยวันนี้ขอเสนอท่ามอญยันหลัก บางครั้งเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่คุณไม่อาจที่จะหลีกเลี่ยงเข้าไปช่วยเหลือ คุณก็ต้องมีความพร้อมโดยการเรียนรู้ศิลปะแม่ไม้มวยไทย และนี่คือแม่ไม้มวยไทยสำหรับวันนี้ สนับสนุนโดยบริษัทน้องพรฟู้ดอินดัสทรีจำกัด